ร่วมกับของอายเป็นหก
โอเคทุกท่านครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะนะครับสนับสนุนอุดหนุนนะฮะโดนโดนเทือสิมีโปรโมชั่น แล้วก็มีของแจกของที่ระทึกแบบดีๆ แบบนี้นะฮะเห็นไหม เออนะครับนี่ห้องห้องแพ็คของของพวกเรา สินค้าของพวกเรานะครับ ไม่ได้สั่งมาสต็อกเยอะแยะมากมาย เพราะว่าเราจะ โรงงานมันสิได้ผลิตใหม่เพราะเขาสิได้ใส่ของใหม่อยู่ตลอดแต่สูตรเดิมนะฮะสูตรไม่เพี้ยนโรงงานเรามาตรฐาน
ใช่ครับ
แล้วก็ในห้องแพ็คของเนี่ยพวกเราติดแอร์เปิดแอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นก็หมายถึงว่าเราคงคุณภาพของผลิตภัณฑ์พวกเราอยู่ในอุณหภูมิที่ เฮ็ดให้สินค้าเขาบ่เสื่อมคุณภาพ ทุกคนสะอาดปลอดภัยไว้ใจได้ครับ ถ้าหมู่เจ้าบ่ดีมาปาดคอข่อยเลย อุ้ย ผู้ใดจุดพลุให้โอ้ยขอบคุณครับ
เออ
อันเฮ็ดจังซี่นี่คือเฮา เฮาสิได้อีหยังได้ของขวัญนี่แม่นบ่จุดพลุให้อีกแน่ข่อยคือว่ามันงามแท้
มันเป็น มันเป็นต่อต่อเด้
เออ นะครับคันผู้ใดใส่เอาไปแล้วมันใส่บ่ดีนะครับ มาปาดข้อข่อยเลย นะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะ เดี๋ยวให้น้องอาร์ตแล้วก็พี่กาฟิลคุยต่อนะจังเอาโทรศัพท์ไปให้ไอายด้วยนะ
ได้ครับ
เสร็จแล้วจังเอาไปก็ได้บ่ได้ใส่ดอกเดี๋ยวไอายไปเบิ่งเขาตั้งเวทีก่อน อุดหนุนในเด้อสนับสนุนในเด้อผู้ใดอุดหนุนก็ขอให้รวยครับ ขอให้รวยมีเงินเยอะๆนะครับ เหลือกินเหลือใช้แล้วก็ขอให้มีสุขภาพดี เรานะครับได้ของดีไปใช้นะครับ แล้วก็ได้หลายคนที่บอกว่าเป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี น้องเพชรน้องพลอยเป็นแฟนคลับ พ่อบอยแม่แอนนะครับ ก็จะได้สนับสนุนนะครับ ศิลปินที่ทุกคนบอกว่ารัก แล้วก็ยังจะได้ของดีๆไปใช้ ไปไว้ประจำบ้านประจำครัวเรือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมบักละ ขายของต่อได้อลูกเด้อครับซอยพ่อทำมาหากิน
กันนะครับโอนแล้ว สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ สั่งปุ๊บแอดมิน confirm ออเดอร์เร็วมากอ่าที่บอกว่า แอดมินเฮา นั่งหลังต่ำกันนี่นะครับ เครียดให้กันแน่หันหลังใส่กันผู้หนึ่งฟังหนึ่งผู้หนึ่งฟังหนึ่งก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ไผมันบ่ฟังกันบ่ฟังไผนะครับเขาบอกว่าแจกน้ำฟรีก็บ่ไปเอาเลยตอนนี้ นี่ ขอบคุณแม่เลื่อนครับใช่แล้วค่ะสินค้าจะดีทุกอย่าง ลิงก์เด้ง ลิงก์เด้งแล้วค่ะ ลิงก์ลิงก์ ลิงก์ลิงก์ขึ้นแล้วอ่ะ พัดน่ารักจังค่ะพัดน่ารัก
แชมพูเคราตินเข้าแล้วออกไม่ได้เลยใช่ครับ
มอนรูปนี่ไหม นี่ไหม อันหน้าแบบหน้าบูดๆนี่ไหม เฮ็ดหยังอยู่ฮะ ฮะ ฮะเฮ็ดหยังอยู่ฮะฮะ
จ้า
ฮะ จ้านี่ต้องทานี่ พอยิ้มบอกจ้า
ยิ้มสวยยิ้มสวย
เอาไปแล้วขึ้นมาน้ำเด้อ
อันนี้แบบเวลาเฮาบอกแล้วเพิ่นบ่อยากเฮ็ดจังซี่นะ
จ้า
นี่เวลาเฮาบอกเพิ่นบ่อยากเฮ็ด สุดท้ายนี่ก็แบบ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เวลาเวลาตื่นขึ้นนี่เพิ่นนี่ยิ้มทีเด้ นี่ยิ้มอ่อนๆที สำหรับน้องพลอยตื่นขึ้นยิ้มเลยเด้ บ่บ่ได้งงคืออย่างน้องเพชรเด้ น้องเพชรตื่นขึ้นมายังงงอยู่เด้ ของของเอามาท่านเปิดวงบ่ท่านอยู่เนาะ สมุนไพร อ๋อท่านอยู่นะครับแต่ว่าเพราะว่าไก่
ท่าน ท่านท่านได้รู้อยู่
ใกล้สิเบิดแล้ว
แชมพูเคราตินบวก